สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยที่ 11 เรารักชุมชนเรื่องที่ 4 สภาพปัญหาในชุมชนของเรานะคะ สำหรับชั้นอนุบาล 2 สอนโดยคุณครูแฟงนะคะวันนี้ วันนี้เราจะมาฟังเพลงกันก่อนนะคะ เพลงชุมชนของฉันค่ะ
เพราะฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันดี เพราะฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันดี
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับต่อไปคุณครูจะให้ดูนิทานนะคะ นิทาน
นิทานเรื่อง
เรื่อง ดูแลรักษาความสะอาดชุมชนนะคะ
ดูแลรักษาความสะอาดชุมชน
มาดูพร้อมกันเลยค่ะ
เช้าวันนี้คุณแม่และน้องไม้กำลังเดินทางไปที่ตลาด คืนนี้ในชุมชนของเราจะจัดงานวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ หลังจากที่คุณแม่และน้องไม้กลับมาจากตลาด คุณแม่ก็จะพาน้องไม้ทำกระทงนั่นเองค่ะ น้องไม้คะมาสิลูกแม่จะสอนทำกระทงนะลูกนะ ทำไมคุณแม่ต้องทำกระทงด้วยคะที่ตลาดมีขายเยอะแยะเลยค่ะ เพราะกระทงของแม่ทำจากใบตองและต้นกล้วยค่ะลูก เวลาเราไปลอยในน้ำนะก็จะย่อยสลายง่าย ไม่เป็นขยะ จะทำให้แม่น้ำไม่เน่าเสียนะคะลูก เพราะส่วนใหญ่ในตลาดเขาใช้โฟมในการทำกระทง โฟมไม่ย่อยสลายง่ายจึงทำให้เป็นขยะมากมายทำให้แม่น้ำเน่าเสีย และสัตว์ในน้ำก็เกิดอันตรายด้วยนะคะลูก อ๋ออย่างนี้นี่เอง ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องมายช่วยคุณแม่ทำกระทงนะคะ ช่วงเย็นเราจะได้ไปลอยกระทงกันค่ะ เมื่อถึงเวลาค่ำน้องมายและคุณแม่ก็ได้ไปลอยกระทงที่แม่น้ำ กระทงของน้องมายและคุณแม่ทำจากใบตองและต้นกล้วย ซึ่งจะทำให้ย่อยสลายง่ายและไม่เป็นขยะ ไม่ทำให้แม่น้ำเน่าเสียอีกด้วยนะคะ สัตว์ที่อยู่ในน้ำก็ไม่เกิดอันตรายค่ะ รุ่งเช้าคุณแม่และน้องมายเดินทางไปที่วัดเพื่อทำบุญ โอ้ คุณแม่คะ ทำไมขยะเยอะแบบนี้คะ เอ๊ะ เมื่อคืนน้องมายจำได้ว่าในชุมชนของเราจัดงานวันลอยกระทง มีร้านขนมร้านค้ามาขายของในวัด เด็กหลายคนเลยค่ะ ทิ้งขยะลงพื้นไม่ทิ้งลงถัง จึงทำให้วัดสกปรกแบบนี้ไงล่ะคะ เมื่อน้องมายเห็นแบบนั้นจึงเดินเข้าไปถามคุณป้าที่กำลังส่งขยะอยู่นั่นเอง ป้าคะ มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
หนูเป็นเด็กมีน้ำใจมากๆเลยนะลูกนะ ถ้ามีคนแบบหนูเยอะๆ ชุมชนของเราต้องสะอาดและน่าอยู่แน่เลยลูก
คุณแม่ของน้องมายชอบสอนน้องมายอยู่บ่อยๆค่ะ ว่าต้องรู้จักดูแลรักษาความสะอาดของชุมชน
ใช่แล้วจ้ะลูก ถ้าเรารู้จักดูแลรักษาความสะอาดของชุมชน ก็จะทำให้ชุมชนของเราสะอาดและน่าอยู่มากขึ้นนั่นเอง
หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณป้าหนูจะช่วยคุณป้าเก็บขยะแล้วนะคะ
สำหรับนิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ ในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ 4 เกี่ยวกับสภาพปัญหาในชุมชนของเรานะคะเด็กๆ มาดูกันเลย เมื่อเรามาอยู่ในชุมชนที่มีผู้คนมากมาย มีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ คนชรา แล้วก็มีอาชีพมากมายในชุมชน มีบ้านเรือน สถานที่สำคัญมากมาย เราจะมาดูว่าปัญหาในชุมชนมีอะไรกันบ้างนะคะ ดูในภาพกันเลยค่ะปัญหาที่หนึ่งก็คือปัญหายาเสพติดนะคะ ต่อมาค่ะ ปัญหาขยะนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเราเลย ต่อมาค่ะ ปัญหาลักขโมย ทีนี้เราจะมาดูปัญหายาเสพติด ปัญหาที่เด็กๆพบนะคะ ก็จะเป็นปัญหายาเสพติด เด็กๆเห็นนะคะ ไม่ควรปฏิบัติตามนะคะ ให้อยู่ห่างไกลยาเสพติดเลยนะคะ เด็กๆต่อมาค่ะ ดูภาพซ้ายมือจะเป็นคนสูบบุหรี่ส่วนขวามือ คนดื่มสุรา ถ้าเด็กๆพบเจอคนสูบบุหรี่หรือกำลังดื่มสุรา เด็กๆก็ไม่ควรปฏิบัติตามบุคคลเหล่านั้นนะคะ เพราะการดื่มสุราทำให้ขาดการควบคุมตนเองและขาดสติ อาจทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้อื่นได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นภาพ รักษาความสะอาดด้วยการเก็บขยะให้ลงถังนะคะ ถ้าเด็กๆเจอคนทิ้งขยะไม่เป็นที่ เด็กๆก็ควรบอกให้คนนั้น ทิ้งขยะให้ลงถังให้ถูกต้องด้วยนะคะ หรือถ้าเด็กๆเห็นขยะที่ถูกทิ้งเกลื่อนหน้าบ้านตนเอง หรือสถานที่อื่นๆเด็กๆก็ควรเก็บขยะชิ้นนั้นไปทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ทีนี้เราจะมาดู มาแยกขยะกันเถอะ มาดูถังขยะมีอยู่4สีนะคะ สีที่1จะเป็นสีน้ำเงิน ถังขยะสีน้ำเงินจะเป็นขยะทั่วไปนะคะ ขยะทั่วไปจะเป็นขยะที่ย่อยสลายยาก และไม่คุ้มค่าในการนำไปรีไซเคิลนะคะ อย่างเช่นถุงขนม เปลือกลูกอม ซองบะหมี่ ถุงพลาสติกอย่างนี้นะคะ จะเป็นขยะทั่วไป ต่อมาค่ะ จะเป็นขยะรีไซเคิล ขยะที่สามารถนำมา ขายได้ อย่างเช่น กระดาษ พลาสติก โลหะ อะโลหะ กล่องกระดาษ ขวดน้ำ ขวดพลาสติกนะคะ ขยะรีไซเคิลจะเป็นถังขยะสีเหลืองนะคะ ต่อมาค่ะถังขยะที่3จะเป็นถังขยะสีเขียวจะเป็นถังขยะเปียกนะคะ ขยะเปียกก็จะเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ก็อย่างเช่น เศษอาหารและพืชผักที่เหลือจากการรับประทานหรือการประกอบอาหารนะคะ สุดท้ายค่ะถังขยะสีแดงจะเป็นถังขยะมีพิษ คือถังขยะมีพิษก็คือที่ต้องเก็บรวบรวมแล้วนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี อย่างเช่นหลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเด็กๆรู้แล้วว่าถังขยะประเภทไหนควรทิ้ง อย่างไรก็ให้ แยก ขยะทิ้งลงในถังให้ถูก ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นใบงานชุดบันทึกร่องรอยจะอยู่ในเล่ม2หน้า30นะคะ โจทย์ก็คือเด็กๆสังเกตภาพถังขยะในชุมชนแถวบ้านน้องฟ้า แล้วดูตัวเลขบนชุดขยะแต่ละชิ้น และจับคู่เลขอาราบิกกับเลขไทยที่มีค่าเท่ากัน แล้วโยงเส้นนำไป ทิ้งในถังขยะให้ถูกประเภทด้วยนะคะ เด็กๆลงมือทำเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จก็มาดูใบงานชุดถัดไปนะคะ อันนี้จะอยู่ในชุดบันทึกร่องรอยเล่ม2หน้า31ถัดจากหน้า30เมื่อกี้นะคะ โจทย์ก็คือให้เด็กๆดูภาพในวงกลมแล้วขีดกากบาททับภาพที่นำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ ในหน้านี้จะมีอยู่3ข้อนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จเราจะมาดู คำศัพท์ อันนี้ครูจะให้เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงตัวอักษร ตัว G และคำศัพท์ต่างๆดังนี้นะคะมาดูพร้อมกันเลยค่ะ
G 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 A gate G G A gate ประตูรั้ว G G O Go G G O Go เสียงผู้หญิง G G if gift G G if gift ของขวัญ G G O Gold G G O Gold ทอง
จบลงแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ ตัว G ทีนี้เราจะมาดูการบ้านกัน การบ้านในชุดเสริมทักษะเล่มที่1หน้า 92 นะคะ โจทย์ก็คือให้เด็กๆดูภาพแล้วเขียนอักษรตัว G ตามรอยปะและอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ สำหรับการบ้านวันนี้ก็มีแค่ ชุดเดียวนะคะ สำหรับการเรียนการสอนวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ